สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ Tukta แม่บ้านในต่างแดนหรือ Tukta ร้อยเอ็ด Channel ก็มีเรื่องสิมานำเสนอมีเรื่องที่สิมาแชร์กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ Hi YouTube Hi everybody welcome to my channel Tukta ก็มีเรื่องที่มาแชร์เนาะค่ะเนาะเรื่องที่สิมาแชร์นี่ก็คือแบบมันเกิดขึ้นกับโต Tukta เองค่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับโต Tukta เองนะคะเนาะโดยเฉพาะอ่ากับอ่าคนที่เฮ็ด YouTube มือใหม่ควรสิเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะมือใหม่ที่กำลังเฮ็ดคลิปคือ Tukta นี่ค่ะ Tukta ก็เป็นมือใหม่ที่กำลังเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะกำลังเรียนรู้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะแต่เผอิญอ่า Tukta ก็เลยเจอปัญหาปัญหาหนึ่งก็บ่รู้ว่ามันสิเกี่ยวข้องกับอิหยังเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยเอามาแชร์กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อแบบว่าเพื่อนๆแบบว่าเจอปัญหาเดียวกันกับ Tukta เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็คิดอยู่ว่าสิเอามาแชร์ดี หรือบ่เอามาแชร์ดี เพราะว่า Tukta ก็ย้านโดน <laughs> โดนเตะลงคือกันค่ะ โดนแบบปิดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า Tukta ก็นอนคิดอยู่หลายมื้อหลายวันก็เลยแบบเออ เอามาแชร์เบิ่งห่าเที่ยแบบ มันได้ประโยชน์กับคนอิคนอื่นถึงเจ้าของสิแบบว่ากระทบแหน่ก็บ่เป็นหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยลองเอามาแชร์อ่าก็คือแบบว่าเรื่องสแปมเนาะค่ะเนาะบางคนก็อาจสิรู้แล้วเนาะค่ะว่าสแปมนี่คืออิหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่มือใหม่ที่เฮ็ด YouTube บางคนอาจสิบ่ทันรู้เนาะค่ะ Tukta ก็เลยเอามาแชร์คือ Tukta นี่ค่ะ Tukta เป็นมือใหม่กำลังหัดเฮ็ด YouTube Tukta บ่รู้ว่าสแปมคืออะไรประมาณนี้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะอ่าถ้าเกิดว่า Tukta คอมเมนต์หรืออิหยังไปติดในในสแปมในช่องของเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง Tukta ก็ขอโทษมาตรงนี้เด้อค่ะเด้ออ่าเราก็อ่า Tukta ก็สิบ่เปิดเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดติดอยู่ในสแปมคอมเมนต์ Tukta แหน่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็แบบเอออาจสิบ่อยากเห็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ Tukta ก็สิมาเว้าประสบการณ์เกี่ยวกับสแปมคืออะไรนะคะเนาะสแปมคืออะไรสแปมก็คือเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเพื่อนๆ แล้วทีนี้เพื่อนๆดูดูคลิปดูวิดีโอไม่ถึง สาม หรือ สี่ นาที แล้วเพื่อนๆ กดไลค์กดคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ตัวนั้นมันจะไม่ขึ้นไปโชว์ในช่องของเพื่อนๆ มันจะไปมันจะไม่ขึ้นไปในช่องอ่าคอมเมนต์นะคะ มันจะตกหล่นลงไปอยู่ที่แบบสแปมสแปมประมาณนี้เนาะค่ะเนาะซึ่ง YouTube เขาสร้างไว้ให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเออเขาสร้างไว้ให้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนถ้าเวลาเขาไปเบิ่งคลิปของเพื่อนๆคนอื่น ก่อนสิคอมเมนต์ก็ Tukta ขอมาตรงนี้เลยค่ะเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้ถึง สาม หรือ สี่ นาทีถึง ห้า นาทีหรือว่าเบิ่งจบคลิปเลยได้ดีค่ะอ่าให้เบิ่งจบคลิปเลยยิ่งดีนะคะเนาะแล้วก็จั่งคอมเมนต์ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเบิ่งจบคลิป เบิ่งไปครึ่งคลิปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะหรือว่าเลย สาม นาทีไปคอมเมนต์นั้นมันก็สิมาขึ้นอยู่ช่องของเพื่อนๆคือแบบมันก็สิมาขึ้นโชว์เป็นปกติคือถ้าผู้ใดเฮ็ด YouTube สิรู้เนาะค่ะเนาะมันก็สิขึ้นมาโชว์ปกติเนาะค่ะเนาะแล้วเพื่อนๆคนนั้นน่ะแล้วเพื่อนในช่องเขาก็สิเห็นคอมเมนต์แล้วเขาก็สิได้ตอบเรากลับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เบิ่งของเพื่อนๆบ่ถึง สาม นาทีแล้วคอมเมนต์ คอมเมนต์มันก็สิบ่โชว์แล้วเพื่อนๆก็สิบ่ได้ตอบกลับ <laughs> นั่นน่ะค่ะเว้าแล้วเว้าแล้วก็อย่าฟ้าวเปิดหนีให้เบิ่งต่อไปก่อนค่ะให้เบิ่งต่อไปอย่าฟ้าวกดหนีเบิ่งให้มันจบก่อนค่ะมีประโยชน์อยู่เดะอ่ามีประอย่างน้อยก็มีประโยชน์สำหรับแบบมือใหม่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็คือแบบมันสิบ่ขึ้นมาโชว์แล้วเพื่อนๆก็สิบ่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ Tukta ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่า Tukta บ่ได้ตอบกลับคอมเมนต์เพื่อนๆเพราะว่า Tukta บ่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนั่นเองค่ะอันนี้ก็อย่าโกรธกันเด้อค่ะเด้อขออภัยมาณที่นี้นะคะเนาะเดี๋ยว Tukta สิเข้าไปเช็คเบิ่งว่าผู้ใดคอมเมนต์ตกหล่นอยู่ในหั้นแหน่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันบ่ทันโดนเกินหรือว่าระยะเวลาหลายเดือน Tukta ก็อาจสิแบบว่าอั่นกดอนุมัติก็คือว่าถ้าเกิดว่า Tukta เข้าไปกดอนุมัติคอมเมนต์นั้นมันก็สิเด้งเข้ามาในคอมเมนต์ปกติ Tukta ก็สิเห็นคอมเมนต์นั้นทันทีเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่า Tukta สิกดลบถิ้มก็ได้ค่ะแต่ว่า Tukta อาจสิบ่กดลบถิ้มลบถิ้มเนาะค่ะเนาะ Tukta อาจสิกดอนุมัติถ้าเกิดว่า Tukta กดลบถิ้มนั้นคอมเมนต์นั้นก็คือหายไปเลยค่ะ Tukta ก็บ่เห็นแล้วก็มันก็สิบ่อยู่ในช่องนั้นอีกนะคะมันก็สิบ่ได้ตกหล่นอยู่ในช่องสแปมอีกเนาะค่ะเนาะจั่งใดอ่า Tukta ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าแบบว่า <laughs> ได้โปรดกรุณาเบิ่งคลิปของเพื่อนๆให้มันได้ สี่ถึงห้า นาทีหรือครึ่งคลิปก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าบ่มักหรือบ่ชอบเราก็กดอ่า unlike like ประมาณนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าคอมเมนต์ไปก็ได้ว่าเออบ่มักจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะคือแบบแต่ว่าก็พยายามเบิ่งให้มันจบคลิปเด้อค่ะเด้อก็สิเป็นการดีแล้วก็เป็นการให้เกียรติเพื่อนๆที่เฮ็ด YouTube นำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกคนก็คงสิรู้นะคะเนาะว่าเฮ็ด YouTube นี่ <laughs> กว่าเราสิตัดต่อกว่าเราสิเฮ็ดมาเป็นวิดีโอได้นี่มันใช้เวลายาวใช้เวลาโดนปานใดโดยเฉพาะมือใหม่สำหรับพวกเราเนาะค่ะเนาะมือใหม่สำหรับแบบคนที่กำลังหัดเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะมันยากอีหลีค่ะมันแบบใช้เวลาโดนเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ช่วยกันเบิ่งให้มันจบโอเคค่ะอันนี้ก็คือสแปมคืออะไรก็รู้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าถ้าบางคนยังบ่เข้าใจเพื่อนๆบ่เข้าใจก็คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาถาม Tukta ได้อีกเด้อค่ะนี่คือประสบการณ์จริงๆที่ Tukta เจอแล้วอ่าที่ว่าสแปมนี่เขาสิปิดช่องเราบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็คิดว่านะคะคิดว่าที่ Tukta เข้าไปเบิ่งเข้าไปศึกษาเนาะค่ะเนาะนำเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าที่เขาไปอ่านเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็แบบบ่ค่อยมั่นใจเนาะค่ะเนาะแต่คิดว่าเขาคงสิบ่ปิดช่องค่ะเขาคงสิบ่ปิดช่องแต่ว่าอ่าเขาสิปิดการมองเห็นหมายถึงว่าช่องของเรานี่เขาสิให้คนมองเห็นน้อยที่สุดเท่าที่เขาสิเฮ็ดได้สมมุติว่ามีอยู่พันช่องชื่อคล้ายๆชื่อคล้ายๆกับชื่อช่องเราเนี่ยเวลาเราเพื่อนๆหรือว่าเรากดเข้าไปพิมพ์ชื่อช่องเข้าไปนี่เนาะค่ะเนาะมันอาจสิไปตกอยู่แบบ ตรงท้ายๆหมู่เลยค่ะ มันอาจสิหายากประมาณนี้เอาเว้าง่ายๆว่ามันอาจสิหายากเนาะค่ะเนาะหรือของบางคนอาจสิเป็นช่องดำๆที่อยู่หน้าโฮมเพจเนาะค่ะเนาะอันนี้ Tukta บ่รู้ว่าเหตุผลหยังเนาะค่ะเนาะ Tukta เจอสองครั้งเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นช่องดำๆอยู่โฮมเพจของ Tukta เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้ปิดของเฮาเนาะค่ะเนาะเวลาเฮากดเข้าไปในโฮมเพจมันสิบ่เห็นวิดีโอเลยมันสิบ่เห็นวิดีโอทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาไปในช่องที่แบบว่า your video น่ะมันก็มีทุกอย่างเพื่อนๆกดหาก็เจอเพียงแต่ว่าอ่าคือ Tukta บอกเขาอาจสิแบบแบบว่าเอาไปไว้หม้องล่างๆประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือปัญหาที่ Tukta เจอมาก็บ่รู้ว่าปัญหาสแปมหรือว่าปัญหาอิหยังเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยแบบว่าร้อนใจก็เลยแบบ <laughs> ฟ้าวออกมาแชร์เนาะค่ะเนาะอ่าเพื่อที่เพื่อนๆที่มีคนที่มีความสามารถที่แบบรู้หลายกว่านี้ที่แบบเพื่อนรุ่นพี่รุ่นหยังที่เคยเฮ็ด YouTube มาแล้วรู้ก็คอมเมนต์มาบอก Tukta แหน่เด้อค่ะว่ามันเป็นสาเหตุอิหยังเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็แบบอยากเอามาแชร์ค่ะก็บ่รู้คือกันว่าสิโดนบ่แต่ว่าคิดแล้วน่าสิเอามาแชร์เพื่อนๆสิได้รู้เนาะค่ะเนาะอ่าเพื่อนเฮ็ด YouTube ใหม่สิได้รู้คำว่าสแปมนำเนาะค่ะมันก็สำคัญอยู่ค่ะถามว่าสำคัญบ่อ่าบางคนนี่อาจสิบ่สำคัญกับบางคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับ Tukta คิดว่ามันสำคัญอยู่ค่ะมันสิลดค่าลดค่าช่องของเราลงไปอีกเนาะค่ะถ้าเกิดว่าเราติดสแปมหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเราสิแบบบ่ให้มีปัญหาอันนี้ก็คือเราน่ะไปเบิ่งคลิปของเพื่อนๆพยายามเบิ่งสี่นาทีขึ้นไปเบิ่งให้มันยาวกว่านี้หรือเบิ่งให้มันจบเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งในคลิปของเรานี่ก็พยายามเบิ่งแบบให้มันสี่นาทีขึ้นไปแบบเบิ่งให้มันจบเด้อค่ะเด้อแล้วจั่งคอมเมนต์หรือกดไลก์ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วปัญหานี้มันก็สิบ่เกิดขึ้นแล้วมันก็สิดีกับช่องทุกช่องใน YouTube เนาะค่ะเนาะเออแล้วถามว่าสิเข้าไปเบิ่งได้จั่งใดบางคนว่าเออรู้แล้วสแปมน่ะแล้วสิเข้าไปเบิ่งได้จั่งใดอันนี้ Tukta ก็สิเอามาแนะนำคร่าวๆเนาะค่ะเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเข้าไปในแบบว่า Chrome หรือว่าใน Google Chrome เนาะค่ะเนาะแล้วก็กดพิมพ์คำว่า YouTube หรือว่า YouTube Studio ถ้าเกิดผู้ใดบ่ทันมี YouTube Studio ก็แบบว่าดาวน์โหลดมาไว้เด้อค่ะทุกคนต้องมีเพราะว่ามันสิเช็กนั่นเช็กนี่แบบเช็กเบิ่งอิหยังได้ทุกอย่างอ่าบางคนเขาเจ้าก็อาจสิเอิ้นว่าอ่า <coughs> ขออภัยค่ะบางคนเขาเขาอาจสิเอิ้นว่าหลังบ้านอิหยังประมาณนี้ค่ะนะ YouTube Studio นะคะเนาะต้องแบบว่าดาวน์โหลดมาไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็บัดทีนี้อ่าเข้าไปเด้อค่ะพอจะเราเข้าไปใน Chrome ใน Chrome นั้นเราก็แบบว่ากดพิมพ์เข้าไป YouTube เนาะค่ะเนาะในซ้ายมือเข้าไปในช่องของฉันก่อนเด้อค่ะเข้าไปในช่องของฉันเดี๋ยวอยู่ซ้ายมือน่ะมันสิมีชุมชนเนาะค่ะเนาะให้กดเข้าไปในช่องชุมชนมันก็สิเห็นค่ะมันก็สิมีเขียนเขียนบอกเราเองแหละว่าสแปมอยู่หม้องใดอยู่หม้องหั้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่าของ บางบางคอมพิวเตอร์หรือว่าบางอันนี้ต้องเข้าไปในเฉพาะในคอมพิวเตอร์นะคะ Tukta คิดว่าเข้าไปได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์เพราะว่าในมือถือ Tukta ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันเข้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ไปเข้าคอมพิวเตอร์เด้อค่ะเด้อหรือแล็ปท็อปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะหรือบางอันมันสิอยู่ขวามือแล้วมันสิมีคำว่า desktop ประมาณนี้หรือว่าคล้ายๆว่าฟันเฟืองน่ะค่ะกดเข้าไปเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คิดว่ามันสิขึ้นว่าคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเราก็กดเข้าไปตรงนั้นแต่ภาษาไทยก็เขียนว่าชุมชนเนาะค่ะเนาะอยู่ซ้ายมือกดเข้าไปตรงนั้นไปตรวจสอบไปหาหาเบิ่งโลดค่ะเดี๋ยวก็พ้อเอง <laughs> ไปงมๆซาวๆไปหาเบิ่งเดี๋ยวก็พ้อเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็บัดทีนี้อ่ำก็คือที่ Tukta บอกมันก็สิมีช่องสี่เหลี่ยมให้เราอนุมัติกับถังขยะ คือที่ Tukta บอกเจ้าสิอนุมัติแล้วหรือว่าเจ้าสิกดถิ้มก็แล้วแต่บ่มีผลบ่มีหยังเนาะค่ะถ้าอนุมัติขึ้นมานี่คอมเมนต์นั้นมันก็สิขึ้นมาโชว์หน้าจอเพื่อนๆก็เห็นแล้วเราก็สิได้ตอบกลับซึ่งกันและกันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าลบถิ้มคอมเมนต์นั้นที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาหรือ Tukta คอมเมนต์ไปในเพื่อนอ่าช่องเพื่อนๆก็สิหายไป อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราลบถิ้มเนาะค่ะเนาะเอ่อแล้วบัดทีนี้อ่าเพื่อนๆคนไหน <laughs> ที่รู้จักที่แบบมีประสบการณ์หลายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำให้ Tukta นำเด้อค่ะว่าสิแก้ไขปัญหาหรือว่าสิเฮ็ดอิหยังจั่งใดประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ว่า Tukta ให้ข้อมูลนี่ แบบว่าให้ข้อมูลแบบทั้งหมดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าบ่ทันทั้งหมดหรือเพื่อนๆรู้อิหยังก็เข้าเข้ามาคอมเมนต์บอก Tukta เพิ่มอีกแหน่เด้อค่ะเด้ออ่าอันนี้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจไปคะคอมเมนต์หมายถึงว่า ขออีกครั้งย้ำอีกครั้งเนาะค่ะเนาะกรุณาเบิ่งคลิปของเพื่อนๆให้เลยสี่นาทีหรือว่าเบิ่งให้จบยิ่งดีเนาะค่ะแล้วจั่งคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะนี่ก็คือปัญหาของ Tukta Tukta เจอมาเองเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยร้อนใจก็เลยฟ้าวเอามาแชร์เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เขาบ่ปิดช่องเด้อค่ะคิดว่าเขาบ่ปิดช่องแต่ว่าเขาสิปิดปิดการลดลดที่แบบว่าบ่ให้มองเห็นน้อยลง เวลาเพื่อนๆพิมพ์ชื่อหรือหยังเข้าไปจั่งซี้มันสิบ่ค่อยโชว์มันสิโชว์คลิปของคนอื่นเข้ามามากกว่าอันนั้นก็คือลดการมองเห็นนะคะอ่าส่วนว่าปิดหรือบ่ปิดนี่ Tukta บ่แน่ใจเด้อค่ะเดี๋ยวถ้าเกิด Tukta รู้อิหยังซี้ก็สิเอามาแชร์เอามาบอกอีกทีหนึ่งเด้อค่ะก็บ่แน่ใจคือกันว่าของเจ้าของนี่สิโดนบ่ที่เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็อยากเอามาแชร์เนาะค่ะเนาะมันแบบอยากให้มือใหม่คือ Tukta เนี่ยรู้เนาะค่ะเนาะสิได้สังเกตคำว่าสแปมนำเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ Tukta ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหัดทำ YouTube เหมือน Tukta นะคะ Good luck everybody โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย